เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีรายได้ดีมากๆ คุณจะมีเงินเก็บเงินกำเป็นมากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงานหากใครกำลังรอคอยสิ่งที่ย้ายอยู่ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับตำแหน่งคุณก็จะมีโอกาสโยกย้ายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเถียงกันไปเถียงกันมาเหมือนเด็กๆ สุดท้ายแล้วก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดความสัมพันธ์กับเพื่อนบางคนไม่เคยคิดอะไรก็เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์มีโชคมีลาภด้วยความอุตสาหะของตัวคุณเองล้วนๆ ถ้าคุณได้ทำงานพิเศษแล้วยิ่งมีรายได้เข้ามาเยอะ เรื่องของการงานมีแววว่าคุณจะได้เจอบททดสอบเข้ามามากมาย ถ้าหากคุณมองในแง่ดีแล้วรายได้ของคุณดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณนอยๆกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไร ส่วนคนโสดมีแนวโน้มจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารมีความสุข เพราะคุณมีมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย สภาพคล่องทางการเงินของคุณดีมากๆ เรื่องของการงานระยะนี้การทำงานของคุณไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่ได้เจอใครที่โดนใจเลย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีความมั่นคงอยู่มากพอสมควร รายรับรายจ่ายเข้ามาตลอด แถมยังมีโอกาสรับทรัพย์แบบรัวๆอีกด้วย เรื่องของการงานสถานการณ์การงานน่าเป็นห่วง เพราะคุณเจอเรื่องจุกจิกกวนใจมากมาย จะต้องตั้งสติแล้วสตาร์ท เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุที่ทำให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดกัน ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดทำให้จิตใจของคุณหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน ตอนนี้รายได้ไม่สะดุดชีวิตของคุณดีมากๆ ถ้ายิ่งบริหารจัดการงานดีหารจัดการการเงินดีๆแล้วรวยไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของการงานการงานโดดเด่นเป็นดาวจรัส ตอนนี้ผลงานของคุณออกมาดีเป็นที่รู้จัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักภาพรวมถือว่าดี มีอะไรที่ทำให้คุณและคนรักไปกันได้แบบสบายใจ ส่วนคนโสดตอนนี้อยากทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์ระยะนี้อะไรที่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปก่อน
สำหรับ
เพราะค่าใช้จ่ายอื่นๆยาวเป็นหางว่าว เรื่องของการงานการงานของคุณจะเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ ไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องคนทำเอาคุณปวดหัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักและ ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างราบรื่นดี แถมยังช่วยกันทำมาหากินอีกด้วย ส่วนคนโสดไม่มีอะไรคืบหน้ามองไปทางไหนก็ยังไม่เจอคนที่เข้าตาสักทีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์หากคุณหวังอะไรในตอนนี้ได้โชคได้ลาภมาจากการเสี่ยงโชคด้วย คุณต้องรอไปก่อนเพราะยังไม่มีเข้ามาเลยในตอนนี้ เรื่องของการงานช่วงนี้ขาขึ้นทำอะไรในตอนนี้ให้รีบทำเลย เพราะทุกอย่างราบรื่นและคล่องตัวมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสนิทกันมาก มากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ อารมณ์ไปไหนมาไหนไปด้วยกัน ส่วนคนโสดใช้ชีวิตลงตัว ตอนนี้พรหมลิขิตให้คนให้คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้ว ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ